การเชื่อมต่อขาดหายเฉย ว่าจะลองเล่นแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อยู่จนกว่าจะสิ้นลาย มันก็เล่นได้นะ ถ้ามอดไม่เยอะนะ โอ้ว่าหนึ่งในหนึ่งแบบเราใช้เวลาเคลียร์ไปนะเท่าไหร่ ใครมาซื้อของอะไรวะเนี่ย ซื้ออะไรวะ ที่ตัวเจเวลโกรฟ เสียใจด้วยครับวิ่งแมปอยู่ ดูว่าหนึ่งแมป เครื่องจับเวลามันยัง จะบอกว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ถ้าแบบไม่ได้โหดมากอะก็เล่นได้อยู่ แต่ถ้าแบบมันโหดก็เล่นลำบาก โอ้ fuck เดี๋ยวนะตายเหรอโอ้ผมไลฟ์แต่4 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วครับจะไปแล้วครับ พอดีเน็ตมันเป็นไรไม่รู้ตอนนี้ OBS เด้งอย่างเดียวเลย ก็เดี๋ยวผมไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับ จริงไม่ได้อยากไลฟ์เดี๋ยวมันเล่นตั้งแต่4 ทุ่มแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ bye ครับ bye ครับ ฝันดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ